บนโซเชียลแชร์เตือนว่าอายุสั้นแน่นอน อาหาร 10 อย่างเสี่ยงโรคร้ายไตทำงานหนักเป็นมะเร็งและโรคหัวใจ ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ มีอาหาร 10 อย่างที่เสี่ยงโรคร้ายจริงเหรอครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
อย่างแรกไข่เยี่ยวม้าตะกั่วสูงจริงเหรอครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะใช้ไข่เป็ดแล้วก็ต้องใช้สังกะสีออกไซด์ไข่ขาวเนี่ยมันเป็นวุ้นใสๆสีน้ำชาเข้มๆแต่บางทีอาจจะใช้ผิดไปใช้ตะกั่วออกไซด์มันจะดำกว่าเยอะอาจจะขุ่นด้วยไม่ใช่ทุกอันที่มีตะกั่วต้องให้ผู้บริโภคระวังด้วยตัวเอง
ปาท่องโก๋มีตะกั่วปนเปื้อน
ไม่จริงแต่ที่อยากจะให้ระวังก็คือการใช้น้ำมันทอดซ้ำ
เนื้อย่างมีสารก่อมะเร็งเหรอครับ
โอ้อันนี้แน่นอนอาหารปิ้งย่างเขม่าดำๆ polycyclic aromatic hydrocarbon แล้วก็ heterocyclic amine ก็ยังเกิดสารไนโตรซามีนด้วยหมูปิ้ง1ไม้ได้ครบทุกตัวเลยก็อย่ารับประทานบ่อยควรจะตบท้ายด้วยผักผลไม้อันนี้ก็จะช่วยลดการที่มันจะไปก่อมะเร็ง
ผักดองเขาบอกว่าทำให้เป็นโรคหัวใจและมะเร็ง
ของหมักของดองเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เกลือกินบ่อยๆและกินในปริมาณที่เยอะได้โซเดียมเกินแน่ๆตับเนี่ยคอเลสเตอรอลต่อ100
ตับหมู
กรัมมีประมาณ400 มิลลิกรัมอย่างบางคนเนี่ยชอบกินตับเช้าอาจจะกินตับย่างพอกลางวันต้มเครื่องในบ่อยๆเยอะขนาดนี้เนี่ยความเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งเพื่อเสริมสร้างธาตุเหล็กให้กับร่างกายก็แนะนำอันนี้ก็จริงสารออกซาเลตสูงอย่ารับประทานบ่อยแนะนำลวกทิ้งน้ำไปก่อน
ผักขมและปวยเล้ง เขาบอกว่าบะหมี่สำเร็จรูปเสี่ยงโรคขาดอาหารนะครับ
กินแบบมีประโยชน์ทำได้ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ต่อยไข่ลงมาเครื่องปรุงเนี่ยอาจจะใส่แค่ครึ่งซองช่วยลดสารปรุงแต่งต่างๆใช้เป็นแบบยามฉุกเฉินอย่ากินบ่อยอ่ะดีที่สุด
เมล็ดทานตะวัน
กินเมล็ดทานตะวันเยอะมันจะทำให้เราได้รับโอเมก้า 6 เนี่ยเยอะกว่าโอเมก้า 3 ไปขัดขวางการทำงานของโอเมก้า 3 อันนี้เป็นลักษณะของงานวิจัยนะคะไม่อยากให้ผู้บริโภครู้สึกเป็นกังวลมาก
เต้าหู้หมักเต้าหู้ยี้ก็อันตรายหรอครับ
ไม่จริงไม่ต้องกังวลแน่นอนว่าขบวนการหมักมันต้องเกิดสารไฮโดรเจนซัลไฟด์ขึ้นคุณต้องตกไปในถังเต้าหู้ยี้แต่ถ้าเป็นแค่กระปุกนิดเดียวนะไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายอะไรแต่ก็ระวังเรื่องความเค็ม
และผงชูรส
อันนี้ก็ไม่จริง 95% ของอาหารที่กินเนี่ยเราได้รับ glutamic acid เยอะอยู่แล้วผงชูรสเนี่ยไม่ได้มีกำหนดต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่เพราะว่าการแพ้ของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน
โดยรวมคือถ้าอาหารเหล่านี้มีที่มาสะอาดได้มาตรฐานก็ยังรับประทานได้ตามความเหมาะสมครับ หลักที่สำคัญคืออย่ากินซ้ำซาก
ใช่ไม่ควรกินอาหารซ้ำซากจำเจก็คือต้องกินอาหารให้หลากหลาย
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ถ้าใช้คำว่าห้ามกินเด็ดขาดเนี่ยอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะแชร์ต่อเนื่องจากว่าจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตื่นตระหนกมากเกินไป
ถ้ามีความสุขกับการกินอย่างพอดีก็จะมีความสุขกับสุขภาพในระยะยาวด้วยครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ การที่คุณไม่รีบแชร์ ไม่ได้แปลว่าคุณเชยนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และ Caltech Techron